ในวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนเสื้อ
เอ้ย
เปลี่ยนสีเสื้อ
เอ้ย ถูกแล้ว
โอเค ก็คือว่าใน Photoshop นะครับ มันจะมีคำสั่งนะครับที่ใช้ในการ เฮ้ย เปลี่ยนเสื้อก่อน สวัสดีครับ ผมภาวิน ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงคำสั่งที่ใช้ในการเลือกสีของวัตถุใน Photoshop ครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีหรือว่าลบสีก็ได้ครับ วิธีการใช้นะครับให้คลิกที่วัตถุนั้นๆนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรายกเสื้อสีแดงนี้มาเป็นตัวอย่าง เมื่อคลิกปุ๊บให้มาที่คำสั่ง select ครับ แล้วก็กดที่ color range เมื่อกด color range เนี่ยมันจะเป็นการเลือกสี ซึ่งเราสามารถเลือกสีอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่น ผมเลือกตรงนี้ sample color แล้วก็กดดูดสีแล้วก็กดตรงนี้ มันจะเป็นการเลือกสีแดงครับ ซึ่งตรง selection preview เนี่ยเราสามารถเลือกเป็น black matte เนี่ยเพื่อความง่ายในการดูนะครับ และมันยังมีวิธีการเลือกแบบอื่นๆอีกครับ อย่างเช่นเราอยากเลือกเป็นที่สีแดงเลย ตรงนี้ก็มีครับ red หรือว่าเลือกที่ shadow คือตรงที่มันมืดๆอ่าซึ่งในที่นี้เนี่ยผมจะเลือกที่ sample color เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ปรับในส่วนของการเลือกเนี่ยให้เหมาะสมอย่างเช่นคราวนี้เนี่ยผมเลือกไปให้เต็มหลอดเลยเพราะว่าอยากให้ได้สีแดงทั้งหมดทั้งรูปนี้ เมื่อกดโอเคปุ๊บมันจะเป็นการเลือกแค่สีแดงครับ ซึ่งสามารถปรับได้โดยการมากดที่ adjustment ตรงนี้ครับ แล้วก็กดที่ hue slash saturation และคราวนี้ก็จัดการลากเลยครับ เลือกสีที่ชอบได้เลย อย่างเช่นผมอยากได้เสื้อสีอ่ะฟ้า ก็ได้แหละครับ เสื้อสีฟ้า และคำสั่งนี้นะครับสามารถเอาไป adapt กับวิธีอื่น ๆ หรือว่าการใช้อื่น ๆ ได้อีกครับ อย่างเช่นอันนี้ ผมมีโลโก้ที่เป็นสีเหลือง แต่ว่าอยากจะลบสีเหลืองทิ้ง คือไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่อยากจะลบทิ้ง วิธีการใช้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่รูปนั้นๆ มาที่ select แล้วก็กดที่ color range แล้วก็ทำการจิ้มเลยครับ จิ้มสีเหลือง เมื่อจิ้มสีเหลืองปุ๊บ กดโอเค คราวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกสีเหลือง และคราวนี้ก็สามารถลบได้ครับ กดลบปกติเลย แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่สามารถลบได้เพราะว่ามันเป็น Smart Object เราต้องไปคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็มา Rasterize Layer ก่อนครับ แล้วค่อยกดลบ เรียบร้อยครับ เรียกได้ว่าง่ายสุดๆ แล้วก็มีประโยชน์สุดๆ เลยนะครับ เรียกว่าง่ายกว่าการเปลี่ยนเสื้ออย่างนี้อีก <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ อยากให้ทุกคนกล้าที่จะเรียนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ